จังหวัดเพชรบรูณ์เป็นจังหวัดในภาคกลางตอนบนของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ คำขวัญจังหวัดเพชรบรูณ์ เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์ นครพ่อขุนผาเมืองค่ะ แผนที่จังหวัดเพชรบรูณ์นะคะ จังหวัดเพชรบรูณ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด อำเภอ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดเลย ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดลพบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ภูทับเบิกนะคะ ตั้งอยู่อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบรูณ์ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบรูณ์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เมตร มีอากาศหนาวเย็นตลอดปีค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตั้งอยู่บนอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบรูณ์ โดดเด่นด้วยเจดีย์ทรงดอกบัวเจ็ดชั้น เรียงซ้อนกันอย่างประณีตงดงาม ยังมีมหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมฉลอง พระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตั้งอยู่ในอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบรูณ์ บริเวณอุทยานจะมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี จุดชมทิวทัศน์ถ้ำผาหงส์ เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม มีน้ำตก ถ้ำ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง มีพื้นที่คาบเกี่ยวสองจังหวัด คือ จังหวัดเพชรบรูณ์ และจังหวัดพิษณุโลก มีป่าสนเขาธรรมชาติ มีทุ่งหญ้าสะวันนา มีพันไม้ และสัตว์ป่านานาชนิดค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ตั้งอยู่ในอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบรูณ์ เดิมชื่อว่าเมืองอภัยสาลี เป็นเมืองโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดเพชรบรูณ์ค่ะ น้ำตกศรีดิษฐ์ ตั้งอยู่ในอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบรูณ์ เป็นน้ำตกหินที่สวยงามมาก น้ำตกจะไหลผ่านจากหน้าผา ตัดลงตามซอกหินชั้นต่างๆ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูนาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ